ปีนี้มันปีที่โหดที่สุด
ใช่ใช่
ทำทุเรียนมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ปีนี้โหดที่สุด เพราะอะไรพี่
สมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะถ้าดินดินสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยมันมีความเชื่อว่ามันก็
มันต้องอยู่ของมันได้
มันต้องอยู่
ได้ มันต้องอยู่ของมันได้
ครับ
ใช่ไหมครับ นี่คือให้เขาช่วยตัวเองด้วย
ให้ช่วยตัวเองด้วย
ให้ช่วยตัวเองด้วย ด้วยกำลังที่เราเราดูแลเขามาก่อนหน้านี้ โอเคครับ ผมอยู่ที่สมุยครับ อยู่บ้านเกิดครับ อยู่ที่อ่างทอง นี่มาอยู่กับพี่การก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแนะนำเท่าแก่ใหญ่ <laughs> นี่พี่การสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ผมมา ผมมาหาพี่การเนี่ย สามปีแล้วเนาะ
สามปีครับ
สามปีแล้ว แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มาที่นี่นะครับ แต่ปีนี้มาด้วยความ ความยากของพี่การ เดี๋ยวเราเดินคุยเดินดูกันก่อน มาเล่าให้ฟังดีกว่า ว่าพี่การมันยากอะไร พี่การเนี่ยมีประสบการณ์ทำสวนทุเรียนมาเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ยี่สิบ ปี และไม่ใช่ชาวสวน ไม่ใช่อาชีพชาวสวน ไม่มีความรู้เรื่องสวน เป็นจบวิศวะ เป็นนักธุรกิจ ไม่มีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับสวนเลย แต่ทำเพราะมันมีความจำเป็นบางอย่าง <laughs> ที่ทำตอนนั้นนะ เมื่อเริ่มมาเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไป
นะ
ผมได้นั่งกินกาแฟกับพี่การเมื่อเช้า ผมถามพี่การว่าพี่การ อะไรที่มันยากที่สุดสำหรับสวนทุเรียน พี่การบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันยากทุกเรื่อง ผมถามพี่การว่า เดี๋ยวอันนี้ขอเกริ่นก่อน ผมถามพี่การว่า พี่การทำทุเรียนมาขายกิโลต่ำสุดกี่บาทคุณพี่
แปดบาทครับ
แปดบาท
แถมข้าวมันไก่กับน้ำหนึ่งขวด
แถมข้าวมันไก่อีกหนึ่งกล่อง แล้วก็น้ำอีกหนึ่งขวดนะ
น้ำอีกหนึ่งขวด
นี่คือแปดบาทแล้วทำไมไม่ท้อเพราะทุเรียนทำยากนะ ขายได้ราคาดีที่สุดทุเรียน เอาไม่พูดถึงฤดูกาลนี้
ครับ
เท่าไหร่คุณพี่ เมื่อแพงที่สุด
แพงที่สุดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเมื่อ
หนึ่งร้อย
เมื่อปีที่แล้ว
แปดสิบห้าบาท ฤดูการผลิตที่แล้ว
ที่แล้ว
ผมอะคุยกับพี่การมา เราคุยกันทุกปีแหละ คุยกันทุกแทบจะทุกบ่อยๆด้วยซ้ำไป มีการส่งรูปการพูดคุยกันตลอด
นะ
ก็ถามพี่การว่า คือปีนี้มันปีที่โหดที่สุด
ใช่ใช่
ทำทุเรียนมา ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ปีนี้โหดที่สุด เพราะอะไรพี่
เพราะว่าหนึ่งเรื่องฝน
อากาศ
อากาศเรื่องฝนอากาศเป็นปัจจัยมากเลยเพราะว่าฝนตกตลอด
ปีนี้นะ
ทีนี้หนึ่งเดือนตกก็ ยี่สิบวันน่ะ
หนึ่งเดือนตกยี่สิบวันและมันเป็นช่วงที่เราจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมการเปิดตาดอกด้วย
ใช่ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอมานี่หน่อยมาคุยหน่อย อยากอยากคุยกับคนนี้ด้วยนะพี่กันนะ
<laughs> อ้าวคุยกับผู้จัดการด้วย
ผู้จัดการสวนนะครับ
<laughs> ผู้จัดการสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมายืนข้างพี่ก็ได้ยืนข้างพี่ก็ได้
อ่ายืนยืนข้างพี่หน่อย
ครับ
<laughs> ทำสารคดีหน่อย
นี่ <laughs> คือคนนี้บอกว่าปีนี้คือแทบไม่ต้องรดน้ำทุเรียนเลย
<laughs> มองมองเห็นน้ำไหมน้อง
เพราะอะไรเอ่ย
ก็คนเยอะเนี้ย
ฝนเยอะมากใช่ไหมครับอันนี้คือเรื่องยากที่สุดนะพี่การนะนะครับปีนี้เรื่องยากที่สุดแล้ว
ใช่ครับ มามายืนข้างๆนี่น้องจะได้เห็นดอกทุเรียน
อืม ใช่ แล้วมันยากตรงไหนครับพี่การที่ฝนตกเยอะ การส่งเสริมการออกดอกเนี่ย
ใช่ หนึ่งฝนตกเยอะไนโตรเจนก็เยอะที่มากับน้ำฝนก็จะออกยอดตลอดเวลาเลย
ครับ ยอดเดินตลอดเวลา
ยอดเดินออกยอดมันไม่สามารถที่จะออกดอกได้
ฮอร์โมนต้นของดอกฮอร์โมนการการเจริญเติบโตการเปิดตาดอกเนี่ย แทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลย
ในช่วงที่เราต้องการดอกนะใช่ไหมครับ แล้วพอมันออกยอดสิ่งที่มันน่ากลัวคืออะไรพี่การทุนมันลงไปเยอะนะ
<laughs> ใช่ใช่
ผมแอบกระซิบถามว่าปีนี้การลงทุนทุเรียนเนี่ยมันเยอะไหมพี่การบอกผมว่าอาจารย์มันสองเท่าตัว เพราะมันขึ้นทุกอย่าง
ขึ้นทุกอย่าง
ขึ้นทุกอย่างปุ๋ยผมยังขึ้นเลย
<laughs>
<laughs> เพราะแต่เคมีมันขึ้นเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ผมอ่ะผมชอบพี่การตรงที่ว่า เป็นคนที่ทำทุเรียนแล้วไม่เครียดพี่การเป็นคนสอนผมบอกว่าอย่าไปเครียดกับการทำทุเรียนเพราะมันมีปัจจัยภายนอกที่เรายังควบคุมไม่ได้อีกเยอะใช่ไหมครับแต่ต้องเข้าใจมัน อะไรที่พี่เริ่มมองเห็นว่าปีนี้มันต้องทำให้ออกดอกให้ได้ เพราะ
เพราะว่าต่างพื้นที่
ครับ
ข้างนอกเขาจะไม่มีทุเรียนผลผลิต
อืม อืม
ทางแผ่นดินใหญ่
อ่าในแผ่นดินใหญ่คือแผ่นดินใหญ่คือฝั่งบนนะครับไม่ใช่เกาะ
ใช้ใช้คำว่าแผ่นดินใหญ่ คือฝั่งนา ผลผลิตได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ที่ควรจะเป็นที่ควรจะเป็นในพื้นที่โซนภาคใต้นะ
ทั้งหมดที่ควรจะเป็นที่ควรจะได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เลยมีมีแรงบันดาลใจ นะครับเปลี่ยนวิกฤตได้เป็นโอกาสได้ผมบอกเลยนะ ยี่สิบกว่าปี ไม่เคยหนักเท่าปีนี้
ปีนี้หนักสุดเลย
ปีนี้หนักสุดเลยปีนี้หนักสุดโหดสุดยากสุดทุกอย่างคือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะหาคำอะไรมาพูดแต่พี่การนะคอยบอกผมตลอดว่าอาจารย์พยายามคุยกับมือใหม่ทุเรียนไว้นะพี่การจะฝากความเป็นห่วงมาผ่านผมตลอดว่า
อืม
พยายาม ฝากความเป็นห่วงมือใหม่ไว้หน่อยการทำทุเรียนเนี่ย มันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดมันต้องทุ่มเทสรรพกำลังสรรพความคิดทุกๆอย่าง เรื่องขององค์ความรู้พี่การบอกว่าได้รับจากการแลกเปลี่ยนเอา พี่การเล่าให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย ไอ้ที่มันยากยากสุดปีนี้ทำไมมันถึงถึงเริ่มเห็นดอก เห็นดอกหนึ่งเนี่ยเราก็มีความหวังละเห็นดอกยังดีกว่าไม่เห็นดอกเนาะ แล้ว ที่มันมาถึงทุกวันนี้ได้พี่การเนี่ยที่มันเป็นดอกได้ร่วงได้เนี่ย
อืม
ประสบการณ์ การแลกเปลี่ยนสำคัญไหมครับ
สำคัญครับหนึ่งเรื่องดิน
ดิน
ดิน มีความเชื่อมั่นว่าถ้าดินมีความสมบูรณ์นะ
ยังไงจ๊ะ
มันมันให้ปุ๋ยทางดินเคมีเคมีบ้าง
เคมีบ้างอินทรีย์บ้าง
อินทรีย์บ้าง
อ่า
อย่าอย่าตัดทิ้งตัวเดียว
ครับ
นะ
ถ้าดินมันดี
แล้วมันดินมันดีรักษาความชื้นให้ได้
อ่า
ก็มีความเชื่อว่ามันต้องออก <laughs>
<laughs> ใช่ไหมถ้าดินมันดีความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นกำลังต้นมันดี
เออ
อย่างไรเสียถ้าเราจับจังหวะมันได้มันก็จะต้องออกดอกมาให้เราไว้ได้
มันต้องออกมาให้ได้
ด้วยด้วยธรรมชาติของไม้ผล
ครับ
นะครับ
นะ
แต่มันไม่ง่ายนะพี่ มันไม่ง่ายนะ
ก็
บางคน
ต้องอาศัย เทคโนโลยีด้วยช่วย
อ่า
หนึ่งอย่างน้อยชาวสวนเนี่ย ควรจะมีเครื่องมือตรวจวัดค่า พี เอช ของดินไว้
อ่า
ตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาท เรา
ซื้อไว้เถอะ
ถือไว้เถอะ
ซื้อไว้เถอะนะครับ
ว่างๆก็เอามาจิ้มดู
เอามาจิ้มดู
ค่า พีเอช
เดิน
มันได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่อ๋อ โห
<laughs> ครับ
ปีนี้ ผมอะมาหาพี่การผมบอกพี่การผมมาเที่ยวหน่อยเถอะเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่ยากที่สุดแล้วยากที่สุดแล้วนะ
ยากยากมาก
จากประสบการณ์การทำสวนทุเรียนมาเนี่ยปีนี้ยากที่สุดแล้วสำหรับทำสวนทุเรียนเลยบอกว่า มาเที่ยวหน่อยพี่การ และที่ดีใจกับคุณพี่ก็คือได้ข่าวว่ามีคนมาทำสัญญาไว้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เริ่มมาซื้อดอกทุเรียน
เรามาซื้อดอกทุเรียน
ซื้อดอกทุเรียนแล้วนะปกติทุเรียนเราต้องขายลูก
ใช่ อ่านี่ขายดอก
จริงไหม แต่ปีนี้ขายดอก
ปีนี้ขายดอกขายล่วงหน้าเลย
<laughs> ขายล่วงหน้าเลยพี่การเดินหลายๆต้นหน่อยพี่ทุเรียนพี่เนี่ยมีช่วงอายุกี่ปีบ้างครับและมีประมาณกี่ต้น
<laughs> นะครับ
ในพื้นที่ทั้งหมดแปดสิบไร่นะ เฉพาะชุดนี้นะ
อ่า เฉพาะโซนนี้หกสิบไร่
เฉพาะโซนนี้นะหกสิบไร่
โซนนี้หกสิบไร่
หกสิบไร่
นะมีมีทุเรียนอายุยี่สิบปีเนี่ย
ชุดนี้ใช่ไหมพี่ชุด
ไม่ใช่ชุดชุดนี้อายุสามสิบปีแล้วสามนะชุดก่อน
อ๋อนี่ชุดชุดก่อน ครับ
ตรงนี้ อันนี้มีหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบต้น
อืม หนึ่งพันสองร้อยกว่าต้น
ครับ
นะครับและนี่คือมือขวาเลยพระเอกของสวนเลยนะครับนี่คือพระเอกของสวนเลยนี่เก่งมากผมมาเจอเมื่อเราเจอกันสองครั้งแล้วเนาะนะครับ
อันนี้ <laughs> อ่า ครับ
นี่เก่งมากคนนี้ การบริหารจัดการในแปลงปลูกที่ใหญ่ขนาดนี้มีทุเรียนหลายรุ่นแบบนี้ และปีนี้ทุเรียนเยอะเยอะรุ่นเลยนะ
เยอะรุ่นเยอะรุ่นแต่แต่ก็ดีกว่า
เยอะรุ่น ดีกว่าไม่มีเลย
<laughs>
<laughs> ดีกว่ามีใช่ไหมถ้าถ้าเรามองขึ้นไปบนต้นปีนี้อย่างน้อยคือเมื่อกี้คุยกันตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นมาบนสวนผมยังยังประเมินในใจว่าสามรุ่นก็เยอะแล้ว
อ่า
เนาะ สามรุ่นเนี่ยคือเยอะนะพี่การนะแต่ปีนี้ของพี่การ
นะ ห้ารุ่น
ห้ารุ่นห้ารุ่นเป็นอย่างน้อยด้วย
เป็นอย่างน้อย
เป็นอย่างน้อยด้วยเพราะเรามีอย่างน้อยยังยังมีนี่แหละครับ รุ่นนี้ดูสิ
นะ
ยืดยาวมาเลยนะครับ ตั้งแต่โคนกิ่งนะครับออกไปถึงปลายกิ่ง ปีนี้ต้องใช้เหมือนที่พี่การบอกต้องใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยต้องใช้องค์ความรู้หลายภาคส่วนในการแลกเปลี่ยนกันเข้ามาช่วยบริหารแปลงปลูก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อะไรที่พอช่วยกันได้อะไรที่พอใช้ได้ก็ใช้ตามกำลังที่ควรควรจะใช้
ควรจะใช้
ให้ตรงจังหวะ
กับสมจังหวะ
นะครับ ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี
เคมี
เอามาประยุกต์ใช้กันทุกๆแนวทาง ทีนี้เนี่ยไม่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลยคือผมชอบไอเดียพี่การเมื่อกี้ที่นั่งคุยและนั่งแลกเปลี่ยนก็คือพี่การบอกว่า คุยกันผมก็กลัวในในสวนที่เราเดินเนี่ย ผมอยากจะถามพี่การว่าอ่าพี่การยืดขั้วหรือยัง นะครับพี่การบอกว่าปีนี้พี่การจะ ไม่ยืดขั้วเพราะ มันมีโอกาสในช่วงเดือนตุลา ถึงต้นพฤศจิกา
ใช่ พฤศจิกา
มีโอกาสที่จะมีมรสุมเข้ามาในในภาคตะวันออกนะครับในทะเลฝั่งตะวันออก
ฝั่งฝั่งสมุยจะ
อ่าฝั่งสมุย
ลมจะแรงมาก
ในช่วงนั้น
ช่วงนั้นลมจะแรงมาก
ซึ่งพี่การน่ารักมากก็คือมีการคาดการณ์ล่วงหน้าไว้เพราะฉะนั้นการทำสวนทุเรียนในเรื่องของการพยากรณ์อากาศการคาดการณ์ วันข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะ
อ่า
ใช่ไหมครับพี่การ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเราขั้วเรายาวมากไป
อ่า
เราต้องมีปัญหาเรื่องของการมาเต้าลูกอีก
มาเต้าลูก
แล้ว สองร้อยกว่าตันเนี่ย ตั้งเป้าไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> สองร้อยกว่าตันเต้าลูกกันเหนื่อยแน่
ครับ
แต่ถ้าขั้วเราไม่ยาวมากการเหวี่ยงของลมในช่วงมรสุมเนี่ย อัตราการหลุดร่วงก็จะน้อยลงใช่ไหมครับ นี่นี่คือองค์ความรู้ที่พี่การประยุกต์มาแล้วก็เอามานำมาใช้กับสวนนะครับเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆเลย
แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึง
ครับ
ตอนนี้ทางน้องผู้จัดการเนี่ยได้สั่งให้โยงเชือกไนล่อนเนี่ย เราโยงหมดทุกต้นเลยตอนนี้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อที่ผมเห็นเชือกไนล่อนเนี่ย
ใช่เชือกไนล่อนนี่คือไม่ใช่ว่า
นะครับ
อ่าไม่ได้ตัดทิ้งนะอันนี้เราโยงใหม่เลย
นู่นนะ โยงใหม่เลย
เริ่ม เริ่มโยงตั้งแต่ มันเริ่มมีดอกเลย
มันเริ่มมีดอกเลย
ครับ
โยงเพื่อเตรียมความพร้อมไว้เลย
เสียความพร้อมอย่าให้กิ่งหักกิ่งเสีย
ไม่ อย่าให้กิ่งหักอ่าโอ้ย ขนลุกเพราะหันไปเห็นเชือกไนล่อนจริงๆด้วยทั้งหมดเลย
เนี่ย เนี่ย ครับ
นี่คือเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเลยครับคุณพี่
ใช่ใช่ครับ
อย่ารอแก้ไข
อย่ารอแก้ไขไม่รู้มันมาเมื่อไหร่
อย่ารอแก้ไข อืมโอ้
หนึ่ง
โอ้
หนึ่งเชือกเดี๋ยวเข้ามาดูทางนี้หน่อยนะครับ
อืม เอา
เชือกไนล่อนดึงขึ้น
อืม
แล้วก็ส่วนที่ค้ำไม้ไผ่ที่ต้องเสริมก็ต้องเสริมไว้
ต้องใช้เสริมไว้เลย
อ่าต้องเตรียมไว้เลยเพราะว่าล่วงหน้าอีกเดือนสองเดือนเนี่ยเราจะทำไม่ทันเพราะในเมื่อเรา
อ๋อ อืม
ต้องมา เขาเรียกโยงโยงโยงกิ่งโยงลูก
ครับครับ โยงกิ่งใช่ครับ
แล้วต้องมาค้ำด้วยเนี่ย มันจะทำไม่ทัน
อื
ก็ต้องเตรียมให้เสร็จไว้ก่อน
ม คือบริหารจัดการล่วงหน้าไว้เลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า step ต่อไปเราจะต้องทำอะไรถ้าเวลาระยะเวลามันกระชั้นชิด
ใช่ เกิดทันชิดเข้ามา
มันมันยากอีกมันเหนื่อยอีก
ทำงานหลายทางมันทำไม่ทัน
คือพี่การเนี่ย จบบริหารนะครับเป็นนักธุรกิจนะครับจบ ในในภาคธุรกิจนะนี่คือนักธุรกิจที่มาทำสวนเพราะฉะนั้นเนี่ย การประยุกต์การคาดการณ์การให้งานล่วงหน้าเนี่ยมันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ใช่ไหมครับเตรียมความพร้อมตั้งรับ
เตรียมความพร้อมไว้
พี่การเนี่ยจะผมจะเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยกันเรื่องของดอกเองแม้กระทั่งการโยงเชือกการค้ำยันต้นค้ำยันกิ่งแบบเนี้ยนี่คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมเราตั้งรับ
นะ
แต่ชาวสวนโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยตั้งรับอะพี่การ
<laughs>
อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่จากประสบการณ์ที่ผมเดินมาเนี่ยเราเราตามแก้ไข อันนี้จะเหนื่อย
ใช่
นะครับลองใช้เทคนิคนี้ดูนะเพราะเราคาดการณ์ได้
นะ
ใช่ไหมครับผู้จัดการเราคาดการณ์ได้ว่าวันข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นและมันควรจะเป็นอย่างไรตั้งรับดีกว่า
กิ่งนี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วมันมันเป็นร้อยลูกถ้ามันหักขึ้นมาใช่ไหมเราไม่
โอ้
ไม่ผูกเชือกไม่ค้ำไม่อะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
ร้อยลูกก็เสียหายไปเยอะ
เสียหายไปเป็นร้อยลูกนั่นคือร้อยลูกก็
ใช่ ร้อยลูก
ปีนี้ไม่ต้องพูดถึงมูลค่านะ
ตีตีว่าลูกละห้าร้อยกิ่งหนึ่งเราก็ เสียไปห้าหมื่นแล้ว
เสียไปห้าหมื่นแล้วกิ่งละห้าหมื่นถ้ามันหายไปบ่อยมันก็ไม่น่ารักนะพี่กัน
<laughs> อ่า ไม่น่า
ไม่น่ารักเท่าไหร่
ไม่น่าชื่นใจเลยนะ
ชุดนี้ทุเรียนอายุเยอะนะครับพี่การก็ปลูกปลูกอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ผมได้แลกเปลี่ยนกับพี่การเมื่อสักสองสามปีที่แล้วพี่การบอกว่าทุเรียนเนี่ยมันมีป่วย
<laughs> อืม
คนป่วยเรายังไปหาหมอได้
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าทุเรียนป่วยคนนี้แหละครับที่เป็นวลีที่บอกว่าเราก็รักษาเขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะตายบ้างไม่ตายบ้าง อย่าไปเครียดกับเขาเยอะทำสวนให้อารมณ์ดีไว้
<laughs>
สำคัญนะพี่การ
สำคัญมากสำคัญมาก
สำคัญมากนะครับ แล้ว <laughs> ดอกยังออกกันแบบตะปุตะปี้เต็มไปหมดเลย นี่นี่นี่ก็รุ่นก่อนหน้านี้นะพี่การเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
นะครับ อันนี้อันนี้รุ่นฤดูหรือเปล่า
รุ่นฤดูที่
รุ่นฤดู
รุ่นฤดูที่ไม่ได้ทำสารนะเนี่ย
ที่ไม่ได้ทำสารนะครับที่ออกมาแล้ว คือไม่ได้ทำสารรุ่นฤดูออกมาประมาณนี้ ยังทำใจไม่ได้ เพราะอาหารปุ๋ยใส่ไปเยอะมากกำลังต้นคือพี่การบำรุงผมแอบกระซิบถามว่าการปีนี้ลงทุน ไปประมาณเท่าไหร่
อืม
พี่การบอกว่าเยอะอาจารย์ปีนี้ต้นทุนมันเยอะจริงๆเพราะทุกอย่างราคามันขึ้นหมดเพราะฉะนั้นถ้ามันมีแต่ใบ แล้วรุ่นฤดูแค่นี้
อ่าฮะ
มันเหนื่อย มันเหนื่อยก็ไหนๆ มันแข็งแรงมากแล้วเอาสักหน่อย และนี่เป็นปีแรกที่โฉบสาร นะครับและเห็นดอกออกมาแบบนี้เนี่ยเห็นแล้วชื่นใจแทนจริงๆมันโดยรวมผมที่ผมชอบมากที่สุดคือเนี่ยพี่การขออนุญาตนะขอเข้าอีกสักคนหนึ่ง
ใช่ใช่ อ้าวครับครับ
ที่บอกพี่การว่าที่ตกใจคือกำลังต้นน่ะมันขยายเยอะมาก
อ่าฮะ
ด้วยความแข็งแรงของต้นดูสิครับที่แตกปีปีปีมาเนี่ย
ที่แตกอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับเนี่ยคือกำลังต้นมันเยอะแล้วขยายดีแต่ก็แอบเป็นห่วงอยู่นิดนึงเมื่อกี้ปีนี้หลายรุ่น ประคองกำลังกลับมาให้ทันแต่พอเห็นกำลังต้นหลายๆต้นที่เดินสังเกต เออ มันโอเค <laughs> หายห่วงไปนิดนึงมันโอเค และดูนี่นะ ดูกิ่งดิครับไหลออกมานะ นี่ไหลออกมานะ ชุดนี้พี่การจะเก็บเกี่ยวช่วง
ช่วงกุมภา
ช่วงกุมภานะครับรุ่นนี้คือไม่ใช่รุ่นเยอะปลายกุมภา
ช่วงกุมภาปลายกุมภา อ่า
แต่รุ่นที่เยอะของพี่การคือรุ่นหางแย้ ดอกขาว
ใช่ครับใช่ใช่
หางแย้ดอกขาวรุ่นนั้นน่าจะ ช่วงต้นต้นต้นธันวา ใช่ไหมครับพี่การ
ต้นธันวา
ต้นธันวานะครับ
ก็ที่นับวันไว้ตรงกับวันที่ห้าธันวา
วันที่ห้าอ่าห้าธันวา
ห้าธันวานี้จะครบหนึ่งร้อยสิบห้าวัน
แล้วนี่นะ เป็นคนที่ทำทุเรียนไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ร้อยวันหรือตึงอ่อน ไม่มีทางได้ออกจากสวนนี้
ไม่ไม่ไม่ตัด
ทำทุเรียนให้มีคุณภาพเพราะ พี่พี่การเนี่ยเวลาผมชอบแลกเปลี่ยนกับพี่การเนี่ยพี่การคือเวลาเวลาคุยกับพี่การพี่การไม่ได้มองเฉพาะตัวเอง แต่มองภาพรวมของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมดด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือความน่ารักของพี่ โอ้โหพี่การ <laughs> นี่ดูสินะครับ ถือว่าอัตราการติดเนี่ยไม่น้อยนะครับพี่การเนาะถือว่าดีเลย
ครับถือถือว่าโอเคเลยใช่
ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ดี
อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
ถึงดีมากเลยแหละ นะครับแล้วปีนี้ก็ไม่ต้องแต่งเยอะ เพราะฝนฟ้า ก็ช่วยเราส่วนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นที่แข็งแรงเขาไปต่อเขาเองได้เลย
ใช่ใช่
ไม่ เมื่อกี้พี่การบอกผมว่าพี่การไม่ได้ฉีดไอ้เหนียวเอยอะไรเอยให้เยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้ฉีดข้าวเหนียว
ไม่อ่ะพี่ กลัวมันเหนียวแต่ขั้วแล้วดอกไม่อยู่ <laughs> มันจะเหนียวอยู่แต่ขั้วแล้วดอกไม่อยู่
<laughs>
นี่
คือถ้ามัน
อ่ะเชิญครับพี่
มันสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะถ้าดินดินสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยมันมีความเชื่อว่ามันก็
มันต้องอยู่ของมันได้
มันต้องอยู่
ได้มันต้องอยู่ของมันได้
ครับ
ใช่ไหมครับนี่คือให้เขาช่วยตัวเองด้วย
ให้ช่วยตัวเองด้วย
ให้ช่วยตัวเองด้วยด้วยกำลังที่เราเราดูแลเขามาก่อนหน้านี้โครงสร้างดินดีทุกอย่างดีเขาต้องอยู่ได้
อ่า
ถ้าออกมาได้ขนาดนี้แล้วนะ แล้วก็จริงอย่างที่พี่พูดนะเมื่อกี้คือที่เราเห็นอัตราการติดเปอร์เซ็นต์การติดถือว่าค่อนข้างดีมากทีเดียว
อ่า
เดินอีกนิดนึง
เดินอีกนิดนึง
ขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงเขาเราคงเดินไม่ไหวพันสองร้อยกว่าต้น
เดินข้ามทางนี้ไหมจะได้ดูแปลงโน้นลองไปที่ปุ๋ยกัน
อ่า เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นอีกนึงผมเห็นอะไรวางอยู่บนนู้น
เอา เอาโชว์ตรงปุ๋ย
เออ <laughs> อะไรวางอยู่บนนู้น
อันนี้คือ เครื่องมือป้องกันกระรอกนะครับ
เครื่องมือป้องกันกระรอกพี่การก็จะมีเครื่องมือป้องกันกระรอกด้วย
ครับ อ่ายี่ห้อคิงโชบุ
ยี่ห้อคิงโชบุพี่การเนี่ยใช้คิงต่อเนื่องมาเข้าสู่ฤดูการผลิตที่ที่สามนะเนาะสามหรือสี่เนี่ยผมจำที่สี่แล้วที่สี่แล้วนะครับ
ที่สี่แล้วครับที่สี่แล้ว ที่สี่แล้ว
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 แล้วก็ พี่การก็จะแอบกระซิบบอกผมตลอดแล้วว่าผิดพลาดเป้าไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับนี่นี่เป็นเครื่องมือป้องกันกระรอกใช่ไหมพี่การ
อ่า เครื่องมือป้องกันกระรอก
เครื่องมือป้องกันกระรอกนะครับ สภาพต้นดีผมชอบต้นขยายนะครับ
อ่า
เราเดินทางไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินทางนี้
เดินทางนี้นะ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ